หน่อยบ่
แม่น้อยคือแม่การท้องเลี้ยงนน
แม่การท้องคือเก่าเจ้ามันพี่หน้าพี่ตายันติดเนาะง่วงงาม
นั่นล่ะ
ไม่อยู่แล้วมาเบิ่งหนูหนูไปใส่หนูหนูอยู่ไหนสิ
อยู่ในหูนี่ล่ะน้ำมูนี่ล่ะ
ได้ล่ะ
คุยเลยนะดูดู
สวัสดีครับโอ้นี่โอ้อีนี่หนูจังๆเลย
เราพูดมายำ
ผมมาเทนึงแล้ว
มาจะมีคนบ่มีผู้ภาเบิ่งหรอกผู้ภาเบิ่งข้าวเดียว
แล้วเบิ่งข้าวเดียวหนึงใส่เบิ่งกันมุตัวนี้ไงแม่พัดมันแหม่ป๊าด
แม่พันธุ์อยู่ฟังคุณครับเดี๋ยวผมเอาให้ไทย
อันนี้ผู้เลี้ยงนี่ถ้าจะว่าเฮาเอาไปเฮาซื้อนี่สิคั่วให้บ่
คั่วให้อยู่ครับ
ผัวเมียผัวเมีย
ฮะ เพิ่นสิคั่วให้บ่นะผู้กอง
คั่วได้คั่วให้เบิดแล้วผู้ใดมาซื้อเพิ่นก็คั่ว
สิบ่ถ่าโดนสิคั่ว
เพิ่นมาอยู่ทางอำนาจเพิ่นมาเอาไปบางหันเพิ่นเอาไป
เอาไปเลี้ยงไว้สิกินอยู่เฮียนเนาะใส่พ่อพันธุ์แม่พันธุ์มันอยู่ไส
นี่บ้าน
ป๊าด
ตัวนี้
เว้ยอย่าจับมันเด้อ
ครับ
นี่พอพัน
นี่ครับ
อ๋อบ่อย่ามันหนี
บ่ครับบ่หนีครับ
มันคุ้นคนแหม
มันบ่หนีครับมันคุ้นคนมันบ่หนี
ไปก็ได้
มันบ่หนีครับ
มันลึงแล้ว
ใส่ดูสิเอาหนูไหมคะ
จับเบิ่งกันเลย
คือบ่กล้ามันอยากมันสิกัดเอาแล้ว เอออยู่บ้านนั่นบ้านอู้เหมาเนาะอำเภอธวัชบุรีนะ
พอพัน
ผมว่าสิขึ้นป้ายผมว่าสิขึ้นป้ายอยู่
คือแหน่ผมเรียนไกลผมจำผมมาเป็นอยู่
อยู่ดอกล้านค่านี่นะ
ผมก็เลยเรียนไกลไปทางพุ่นไงแม่
นี่
ใส่ละใส่พอพันธุ์แบบนึงแม่มัดอันนึงไงเบิ่งกันขอเบิ่งแหน่
อันนี้ให้เรา
เออเขาหู้พี่
เออก็ฮู้แล้วเอามาไม่รู้
ก็มี
นี่ครับ
ยังไงตัวหนึ่งอยู่ในหมองมันเปิด
อันนี้มันหยังมันห้องนี่มันอยากเข้าติเออมันคืออยู่มันคือบ่ตื่นคนว่ะ
มัน
เนี่ยคือกลางเว้นนี่ค่อยนอนไหมครับ
โอ้เว้นนอนกลางคืนออกหากินบ่
ออกกินเลี้ยงเขาคือยังนี่ดอก
เฮาเอาหยังเลี้ยงมันเอาเข้าว่ะ
มีเขา
ครับเขาปลายอาหารไก่อาหารหมูนี่นะ
เอออันเบิ่งจะได้ว่าตัวผู้ตัวแม่บัดทีนี้ครับ
อ๋อมันมีหูอยู่ครับ
ฮู้บ่เบิ่งหำมันสิ
มีหำคือกันครับ นี่ครับ
เอ้ย
คันตัวผู้เขาสิใหญ่ก็ตัวแม่แล้วกัน
อ๋อ
นี่ครับตัวผู้ที่มีหูขี่ตัวนี้หมองเงียว
หูคนมันสิ
แต่คันตัวแม่เขาที่มีตรงมองขอดลูกอยู่นี่
มันบ่มีใครคือหนูคือหมูว่ะ
ครับบ่คัน
ตัวแม่นี่มีสองหูบ่
ครับมีช่องคลอดอยู่นี่ครับ
อ๋อ
อยู่ตรงนี้ครับเนื้อตรง
อันนี้หูหนีอันนี้บ่ตัวแม่นี่มีหูหนี
อืมหูนี้
<laughs> มีหูหนีเลย
อันไหนหูนำมัน
หูนำหำหนูติ
มันเขาในกลางเว้นสิเขานอน
เอาตัวแม่เบิ่งขนาดแต่มันขุนโอ้เลี้ยงหลายตัวนี้แม่
ทางเฮียนกูก็ยังมี
โอ้สุสิต้มน้ำร้อนสุสิลวกเขาบ่ได้โทรมาบอกนะว่ามีเบอร์โทรนะของเจ้านะ
เอ๊ยยังสิบ่มีเคยโทรไปอยู่แต่
อันผมเปลี่ยนเบอร์ไหมแม่
โอ้ของ
เปลี่ยนเบอร์ไหมบ่เปลี่ยนเบอร์เก่าแล้วแต่ว่าพอเปลี่ยนเครื่องโทรศัพท์มันหายไปเลย
หายไปเลย
เออ
ได้แล้วกันแล้วบ่ปลาแดก
เอา
ขายได้แล้วหลายอยู่
นี่ครับ ตัวแม่เขา
ตัวแม่จะเป็นจั่งใด
ค่อยเป็นแบบนี้ครับ
คันไปคั่วเองก็จับใส่กรงให้เราไป
เขาจะมีหูตรงนี้ครับ
มันก็คือของหมาของหยังนี่
เออ ก็คือกันนั่นล่ะ คือหมาคือหมู
นี่เขาเรียกว่าหูหนีใช่ไหม
ข้าซั่นก็จับใส่กรงให้เราที่เราเฮ็ดเอง
ไว้เฮ็ดบ่เป็นดอก
นี่มันเคาะหัวเราก็ต้มน้ำร้อน
เฮ็ดบ่เป็น
ลวกหัวแหวะออก
เดี๋ยวต้องโทรมาสั่งเรา
เออ จะเอาจังสั่งเอา
ก็พวกเจ้าอยู่สวรรค์บุรีใกล้ๆ บ้านนี้แวะมาเอาเพียง
จังมาเอา
รู้จักเฮียนเหรอ
โทรบอกมันแล้วก็มันเฮ็ด